สวัสดีค่ะ เช้านี้ไปตลาดซื้อกับข้าวมานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าซื้ออะไรไปบ้าง แล้วก็ใช้งบประมาณสำหรับอาหารเช้าวันนี้ไปเท่าไหร่นะคะ เช้านี้ไป เอ่อซื้อกับข้าวที่ตลาดหนองเรือมานะคะ ตลาดหลังโรงเรียนนะคะ เป็นตลาดเช้านะ อันนี้เมนูแรกนะคะ ขอเสนอ
ก้อยหอย <chuckles>
เออจะเรียกว่าก้อยก็ได้นะคะ หรือลาบก็ได้นะคะ
อืม
อันนี้ถามแม่ค้าแม่ค้าเรียกว่าลาบลาบหอยปังนะคะลาบหอยปังสุกนะคะ
อืม
ก็ใน <coughs> ชุดนี้ราคา ยี่สิบบาทค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ
เออ
นี่ค่ะ
เยอะ
ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้ถ้วยเอ่อขนาดกลางนะคะ เทียบกับฝ่ามือ
เออ
นะคะ หอยปัง ยี่สิบบาท ใส่ถุงพลาสติกมานะคะ อันนี้ก็เมนูที่สองนะคะ เมนูที่สองนี้ก็คือ ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ เอ่อ คือซุปหน่อไม้ส้มนะคะ ซุปหน่อไม้ส้ม
เอออันนี้แซ่บ
ค่ะ อ่า เมนูถัดไปค่ะ อ่ะ คุณยายแกะนะคะ คุณยายจะเป็นผู้ช่วย อ่า ยูทูบเบอร์นะคะ อ่า คุณยายแกะกับข้าวนะคะ อันนี้คือ เอ่อ ซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือถุงละ ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ
อืม
ถุงละ ยี่สิบบาทเหมือนกันนะ ตอนนี้เรามีสามเมนูแล้วนะคะ อันนี้ข้าว ข้าวต้มนี่ไม่เกี่ยวนี่ต้มเองที่บ้านนะคะ อ่า อันนี้ก็มี เอ่อ ลาบหอยนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง ลาบหอยปังนะคะ อันนั้นลาบหอยปัง แล้วก็อันนี้ เอ่อ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะ อันนี้ก็คือซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือทีนี้เมนูต่อไป เดี๋ยวนะคะ ไปเปิดประตูให้คุณพ่อบ้านก่อนนะคะ อ่า เมนูต่อไปนะคะ เอาจานมาใส่เมนูต่อไป อืม เมนูต่อไปก็คืออะไรเอ่ย อันนี้คุณพ่อบ้านไปเก็บมะม่วงมานะคะเก็บมะม่วงมาให้คุณย่า
อืม
อ่ะ เมนูต่อไปค่ะ แกะเลยนะคะ ผู้ช่วยยูทูบเบอร์นะคะ อ่ะ ได้แก่แทนแทนแทนลักษณะเป็นหมกนะคะ
หมกอะไร
เป็นหมกนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าหมกอะไร เอาแกะเลยค่ะ คุณยาย หมกอะไรคะ อ่า หมกอะไรคะ
เดี๋ยวก็จะแกะ
อ่า เดี๋ยวก็จะแกะนะ ยูทูบเบอร์บอกแล้ว
อ่ะ
อ่ะ แทนแทนแทน
แทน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 ว้าว
<laughs> อันนี้คือหมกปลากดนะคะ
ปืดปื
หมกปลากดนี้
ด
เอ่อ ขายหมกละหรือห่อละ สามสิบบาทนะคะ
เออ
ไหนคุณยายดูสิคะ มันมีปลากี่ตัว
อืม สองตัว
สอง สาม สี่มีปลากดอยู่สี่ตัวนะคะ
อืม
แล้วก็ใส่อะไรบ้างผักชีลาวใส่ต้นหอมใส่พริก
ก็สมราสมราคาแหละอืม
นะคะ อันนี้มูลค่า สามสิบบาทนะคะ
เออ
สรุปว่ากับข้าวเช้านี้ อ๋อ มีผักแถมมาให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะ มีผักแถมมาให้ใน เอ่อ ถุงของซุปหน่อไม้ส้มนะคะ มีผักกาด อันนี้ผักกาดน้อยหรือผักกาดฮีนยาย
ผักกาดนั่นจ้ะ
ผักกาดหยัง
ผักกาดหิน
อันนี้คือผักกาดฮีนนะคะ มันจะมีกลิ่นคล้ายๆวาซาบิ แล้วก็มีอันนี้ก็คือผักกระถินนะคะ
อืม
ผักกระถินนี่คือของแถม อุ้ยโทษ อันนี้คือของแถมที่แถมมาให้นะคะสำหรับอาหารเช้านี้นะคะ
ของแถม
เอ่อ ทีนี้ก็มีของหวานด้วยนะคะ ของหวานไหน ของหวานถุงละเท่าไหร่ ดูสิ ถุงใหญ่มากเลยนะคะ ถุงใหญ่มาก อันนี้ของหวานก็คือลอดช่องสิงคโปร์นะคะ
เออ
นี่ค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์ แล้วก็ใส่ทับทิม กรอบด้วยนะคะ ทับทิมสาคูแล้วก็ครองแครงนะคะ อันนี้ถุงละสิบบาทใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ที่ตลาดหนองเรือ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นตลาดหลังโรงเรียนนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็พ่อค้าแม่ขายนี่ก็ได้ออก YouTube แล้วอย่าขึ้นราคานะคะ อาหารถูกมากค่ะ ก็เป็นว่าเซตนี้เท่าไหร่คะ รวมแล้วเช้านี้เซตนี้ก็คือ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เฮ้
พอดี
หนึ่งร้อยบาทพอดีนะคะสำหรับเมนูเช้านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าไปตลาดเมื่อไหร่แล้วก็ได้เมนูอะไรมาทานบ้างก็จะรีวิวให้ฟังแบบนี้แล้วก็จะสรุปว่าอาหารเช้าหรือว่าอาหารอะไรเนี่ยใช้เงินไปเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้หนึ่งร้อยบาทเต็มโต๊ะเลยอ่ะบ๊ายบายก่อนค่ะยูทูบเบอร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย